ใครจ้างอะไรก็ไปแล้วกันนะ
ไปค่ะไป
ให้คอยได้ตังค์
ขอให้ได้ตังค์อย่างเดียว
50 บาทไปไหม
ไปค่ะ
อืม
50 บาทก็เอา
อืม
ขอให้ได้อย่างเดียวเคยร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้แบบท้อตัวเองร้องไห้กับหน้ารูป พ่อแม่แล้วก็สามี
ทำไมร้องเพื่ออะไร
ว่าท้อเหนื่อย
อืม
แต่เรายังตายไม่ได้
เจริญพร
จ้ะ นี่
จ้ะ
ยกมือไหว้
อันนี้บ้านโยมนะ
จะอาศัยบ้านพี่ชายแฟนอยู่ค่ะ
อ๋ออาศัยเขาอยู่นะแล้วก็อยู่กี่คน
บ้านเขาค่ะ อยู่กันสองคนแม่ลูกค่ะ
สองคนแม่ลูกเนี่ยนะสามี
จ้ะ สามีเสียไปแล้วค่ะ
เสียไปนานยัง
4 5 ตั้งแต่พ.ศ. 60นะคะ
6 ส่วน6 ปี
6 ปี
ก็คืออยู่กับลูกเนี่ยนะ
จ้ะ ก็เลี้ยงลูกมาตลอด
แล้วเมื่อก่อนนี้สามีอยู่ก็ช่วยกันทำงานนะ
จ้ะ
อ๋ออันนี้สามีไม่อยู่แล้ว
จ้ะ
โยมก็ทำงานคนเดียวแล้ว
จ้ะ หนูก็ทำงานเลี้ยงลูกมาตลอด
นี่นะ
ค่ะ
แล้วทำอะไรตอนนี้
ก็ตอนนี้ค่ะเป็นลูกจ้างขายปลาทูค่ะ
ลูกจ้างขายปลาทู
จ้ะ
ที่ไหนขายที่ไหน
แถวตลาดร่มเขียวค่ะ
อ๋อตลาดนัดนะ
ตลาดนัดจ้ะ
ตลาดนัดไปขายเนี่ย สัปดาห์ละกี่วัน
4 วันค่ะ
สัปดาห์4 วันนะ
4 วัน
อันนี้คือประจำเลย
ประจำค่ะแล้วพอมาช่วงนี้ก็คือไม่ได้ขาย
นะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลูกเขาไปขายช่วงปิดเทอม
ที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือปกติ
จากปกติที่ขายอยู่ค่ะ
แต่ตอนนี้คืออะไร
แต่คือตอนนี้คือยังไม่ได้ขาย
แสดงว่าโยมเนี่ยไม่ได้ไปทำงานแล้ว
จ้ะ
นานยังไม่ได้ไปทำงานนะ
ก็คือเดือนนี้เดือนเดียวค่ะ
อ๋อเดือนนี้นะคือหยุดมา1 เดือน
เดือนนี้เดือน เดือนหนึ่งค่ะ 1เดือนค่ะ
อ๋อหยุดมาหนึ่งหยุดมาเพราะ
เพราะว่าเขาให้ลูกเขาไปขายแทนเพราะว่าช่วงปิดเทอมลูกเขาแบบอยากมีรายได้นะคะ
อ๋อก็คือ ในช่วงนี้1 เดือนเนี่ยเราก็จะไม่มีงานทำ
จ้ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
แล้ว โยมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
53ค่ะ
อ๋อ53ก็ผู้สูงอายุก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
สวัสดิการแห่งรัฐ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้นะก็คือต้องอาศัยการทำงานอย่างเดียว
จ้ะ
นั้นตอนนี้ก็คือไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้
ช่วงนี้ที่ไม่ทำงานแล้วเราไปทำงานอย่างอื่นไหม
ก็คือรับจ้างทั่วไปค่ะ
รับจ้างทั่วไป
ทำความสะอาดตามบ้านมั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะให้เรา
ทำอะไรอีก
200 150อะไรเงี้ยเราก็เอาค่ะ
ก็ใครจ้างอะไรก็ไปแล้วกันนะ
ไปค่ะไป
ให้คอยได้ตังค์
ขอให้ได้ตังค์อย่างเดียว
50 บาทไปไหม
ไปค่ะ
อืม
50 บาทก็เอาขอให้ได้อย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ก็คือเราก็ต้องมาเนี่ยเลี้ยง
เลี้ยงใครเลี้ยงลูก
ลูกสาว
ห่วงลูกนะ
ห่วงลูกค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาก็มีอย่างนี้น้องอีกคนหนึ่ง เราก็ต้องดูแลเขา
ไม่เป็นไรโอเคมีโรคประจำตัวไหม
มีความดันค่ะกับไขมัน
เป็น ความดันด้วย
จ้ะ
เป็นไขมันด้วย
จ้ะ
อ๋อแล้ว รับยาทานยาที่ไหน
โรงพยาบาลเสนาค่ะ
โยมบอกว่าไปรับจ้างทั่วไปใช่ไหม50 บาท100
จ้ะ
บาท และไอ้วันที่ไม่มีเงินมีไหม
มีค่ะคือวันที่ไม่มีก็คือไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์เลยถ้าทำยังไง
ทำไงก็ต้องไปยืมเพื่อนมา
ยืมอะไร
ยืมตังค์
ยืมตังค์มาเลย
ใช่แล้วเพื่อนก็บอกว่ามีเมื่อไหร่ก็ให้ไปคืน ก็เมื่อวานเมื่อ2 วันก็ไปเอาข้าวสารมาเขาก็ให้
อ๋อ
คนนี้เขาจะให้ประจำ
ก็คือถ้าเกิดเราไม่มีก็ไปขอยืม
จ้ะมีเราก็ไปคืนเขา
แล้วที่ไม่มีสตังค์ช่วงนี้บ่อยไหม
ก็ช่วงนี้ค่ะช่วงเดือนนี้ค่ะ
เพราะเราไม่มีงานนะ
เนี่ยช่วงนี้ค่ะ ไม่มีงานเพราะช่วงนี้เราไปขายปลาทูรุ่นนั้นมันก็พอได้กินไปอาทิตย์หนึ่ง850พอได้กิน
แล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมยัง
เหนื่อย
ตอนนี้เนี่ย
บางทีเคยร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้แบบท้อตัวเองทีก็ ร้องไห้กับหน้ารูป พ่อแม่แล้วก็สามี
ทำไมร้องเพื่ออะไร
ว่าท้อเหนื่อย แต่เรายังตายไม่ได้ เพราะเราต้องมีคนต้องดูแลลูก
เพราะ
เคยพูดว่าขอให้ลูกแบบ หมดห่วงให้เขาแบบโตวันนี้ ให้เขาเลี้ยงตัวเขาได้
อืม
ตอนนี้อย่าเพิ่งให้ตายแบบยังไม่อยากตายเพราะเขาไม่มีใคร
อืม ใช่ถ้าเกิดไม่มีโยมก็อยู่คนเดียวแล้ว
ใช่ คือเขาเว้งว้างพี่น้องก็อย่างนั้น
อืม
เขาก็ไม่มาเอาลูกเอาหลาน
และ ที่ว่าเวลาไปรับจ้าง จ้างขายปลาทูนะ
จ้ะ
ไปยังไงไปตอนไหนไปทำอะไรบ้างวันหนึ่ง
ไปก็9 โมงก็ไปช่วยเขาเทปลาทู
วันหนึ่ง ก็คือไปถึงบ้าน
จากถึงบ้านเขา
ไปถึงบ้านเจ้าของปลาทูเนี่ย9
จ้ะ
โมง
จะ9 โมง
แล้วก็ไปช่วยทำโน่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปขายกี่โมง
จ้ะ จ้ะ ก็ไปขายประมาณ11 โมง
11 โมง
11 โมงก็ไปตั้งร้าน
ไปตั้งร้านด้วยกางเต็นท์ด้วยไหม
จ้ะกางเต็นท์ด้วยค่ะ
กางเต็นท์ตั้งร้านทุกอย่าง
จ้ะ
แล้วก็ขาย
ขาย
ถึงกี่โมง
6 โมงถ้าขายดีก็ประมาณ6 โมงถ้าขายไม่ดีก็
6 โมงเย็น
ทุ่มหนึ่งเราก็เก็บ
เก็บแล้วก็มาถึงบ้านประมาณเท่าไหร่
เกือบ2 ทุ่ม
ก็ถึง2 ทุ่มที่เราไปนะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อก็หลายชั่วโมงอยู่นะ
หลายชั่วโมงเพราะว่าเราต้องเก็บเต็นท์เก็บอะไรเก็บเลาะขนใส่รถ ทุกอย่าง
เดี๋ยวตอนนี้
กลับมาก็ต้องทีอย่างก็ต้องซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาให้ลูกกิน
กับข้าวนี้เราสำเร็จหรือว่าเราต้องมาทำ
ก็ซื้อส่วนมากก็ถ้าทำกับข้าวบางทีก็ไม่ทำต้องซื้อสำเร็จมาถุงหนึ่ง บางร้านเขาก็ให้มา น้ำพริกอะไรเขาเหลือเขาก็ให้เอาไปกิน
ก็วันนี้ อาตมามาจากวัดเจ้าเจ็ดไหนนะ
ค่ะ จ้ะ
ก็เห็นความลำบากของโยมกับลูกสาวนะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ ตอนนี้ก็ถือว่าลำบากอยู่
จ้ะ
ลำบากไหม
ลำบากค่ะ เคยร้องไห้ประจำจะร้องไห้ต่อหน้ารูปพ่อแม่
นั้น
แม่แฟน ว่าลูกเหนื่อยเหลือเกินลูกท้อ ร้องไห้ประจำก่อนจะไปขายของก็ยกมือไหว้เขา ว่าขอให้ลูก ทำมาหากินให้มีคนรัก หนูไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดทางหลวงบ่อยนะ เรามี100เราก็ขี่จักรยานไป ทำประจำ
หนู รู้แม่เหนื่อยไหม
เขาเคยพูดว่าสงสารแม่ หนูเห็นแม่เหนื่อยแล้วหนูสงสารเคยแบบ พูดให้เราแบบ
โอเคไม่เป็นไรอ้าว
ทิ้งไม่ได้
เดี๋ยว วันนี้อาตมามีสิ่งของมาให้นะ
จ้ะ
เอาของมาอ่ะส่งของมา เอา ข้าวสารนะ
จ้ะ
ข้าวสารหอมมะลินะ
จ้ะ
โยมเมื่อกี้บอกว่าได้ข้าวสารข้าวแข็งใช่ไหม
จ้ะ
ไปขอข้าวแข็งเขาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นหอมมะลิ
จ้ะ
เอามาให้โยมไว้5 ถุงนะ
จ้ะ
นี่ข้าวสาร5 ถุง น้ำดื่มมา น้ำดื่ม ไข่ไก่นะ
ค่ะ
ไข่ไก่ข้างล่างอะไรไข่ไก่อะไรแต่ ไข่ไก่2 แผง
จ้ะ
ไข่ไก่2 แผง น้ำมันพืช น้ำมันพืช3 ขวดนะ
ค่ะ
น้ำปลาซอส แล้วก็น้ำตาลนะ
จ้ะ
น้ำตาล วุ้นเส้น วุ้นเส้น มาม่านะ
จ้ะ
มาม่า อันนี้เป็นนมนะ
จ้ะ
เอาให้ลูกกินนะ
ให้ลูกค่ะ
ได้บำรุงด้วยนะ
จ้ะ
เนี่ยเอามาให้เยอะเลยนมทั้งนั้นเลยนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
หลายแพ็ค มีกล้วยมาด้วยมีกล้วยมาด้วย กล้วย แล้วก็อันนี้เป็นของใช้นะ
จ้ะ
ผงซักฟอก ห่อใหญ่เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ น้ำยาล้างจาน แล้วก็สบู่ยาสีฟันนะ
ค่ะ
นี่ก็ เอามาให้โยมทั้งหมดเลยนะ
จ้ะ
เยอะไหม
กินได้นานเยอะเลยค่ะ
ก็บรรเทาความ
จ้ะ
ทุกข์ไปได้นะ
กินได้นานเลยค่ะ
นอกจากสิ่งของนี่นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาตมาก็จะมี เงินมาให้โยมด้วยนะได้เอาไว้ใช้
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเอาสตางค์มาให้ครับ
ขอบคุณ
เรามาให้ไว้ 2,000 นะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็พอบรรเทาไปได้นะ
พอค่ะหนูจะเก็บเอาไว้ให้มันจำเป็นค่ะ
ใช่เดี๋ยวจนกว่าที่จะเขาได้ไปทำงานนะ
จ้ะ
ช่วยได้เยอะไหมนะ
อยู่เยอะมากเลยค่ะ ไม่เคยเจออย่างนี้เลยบอกตรง หนูไม่เคยได้เจอของแบบนี้ ขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก
ดีใจ
ดีใจค่ะ
เอาละ ก็สู้ต่อไปนะ ก็ นั่นไปแล้วก็ดูแลแม่ด้วยนะ ดูแลแม่ด้วย เดี๋ยวนำมาไปก่อนนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป